เปิดมาวันจันทร์แบบนี้ก็มีข่าวมานำเสนอกันนะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้มี สอง เรื่องด้วยกันนะครับผมอ่ะล่ะเรื่องแรกนะผมก็เป็นเรื่องของ Bitcoin กันนั่นเองก็คือ Metaplanet นะผมได้ขยายพอร์ต Bitcoin เนี่ยมากกว่า หกร้อยสามสิบ Bitcoin ด้วยในในการซื้อล่าสุดครั้งนี้นะผมซึ่งบริษัทเนี่ยก็ซื้อ Bitcoin มาแล้วกว่า สองร้อย Bitcoin ในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นบริษัทลงทุนญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมที่ที่ชื่อว่า Metaplanet เนี่ยเขาก็ได้ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมว่าเขาได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ดแปด เข้ามาในพอร์ตด้วยมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเยนหรือประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำประกาศของเขานะครับผมอ่าก็เป็นบริษัทญี่ปุ่น Metaplanet นั่นเอง และการเข้าซื้อครั้งนี้นะผมทำให้บริษัทมี Bitcoin ทั้งหมด หกร้อยสามสิบเก้าจุดห้า Bitcoin มูลค่ารวม ห้าจุดเก้าหก พันล้านเยนหรือประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์นั่นเองนะฮะ แล้วกลยุทธ์ของการซื้อ Bitcoin ของเขาใน บริษัท Metaplanet เนี่ยสะท้อนให้เห็นแนวทางของ MicroStrategy นะครับผมที่ดำเนินการซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้ว การเคลื่อนไหวครั้งนี้นะผมก็เป็นครั้งหนึ่งนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการเงินขององค์กรกับบริษัท Metaplanet ซึ่งทำให้เรารู้จักกันในชื่อ MicroStrategy ของเอเชียนั่นเอง ดูเหมือนว่าแนวทางของการลงทุน Bitcoin เนี่ยจะได้รับการจากสนับสนุนของ Michael Saylor นั่นเอง แล้วบริษัทนำ Bitcoin เนี่ยมาใช้กับความท้าทายของทางเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะของอัตราดอกเบี้ยติดลบ แล้วการผ่อนคลายเชิงปริมาณของญี่ปุ่น นับตั้งแต่ประกาศกลยุทธ์ของ Bitcoin ตรงนี้นะผมราคาหุ้นของบริษัทเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการอนุมัติของนักลงทุนเนี่ยเป็นทิศทางในทางที่ดีของแนวทางดังกล่าวตรงนี้นะครับ และ Metaplanet เนี่ยก็ทำกำไรได้ทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญจาก Bitcoin Premium นั่นเองอ่าราคาพรีเมียมก็คือหมายความว่าราคาที่ Bitcoin เนี่ยร่วงลงมาเยอะนะครับผม แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบริษัทก็ได้เข้าซื้อ Bitcoin ในลักษณะเดียวกันตรงนี้นะผมในตลาดคริปโตเข้าสู่ไตรมาสที่สี่ด้วยความหวังอีกด้วย และไม่นานมานี้นะผมบริษัทก็ได้ประกาศกำไร ยี่สิบสามจุดเก้า Bitcoin หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับผม ซึ่งจากการขยายออปชันดังกล่าว ก็ทำให้จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม รายการกับ คิว ซี พี Capital ของสิงคโปร์เนี่ยระบุว่าข้อตกลงนี้ช่วยทำให้บริษัทได้รับผลประโยชน์จากการผันผวนของ Bitcoin ในขณะที่ยังคงรักษาสถานะที่ได้รับการสนับสนุนด้วยเงินสดอย่างเต็มที่ด้วย และไม่นานมานี้นะครับผม Metaplanet ก็ได้ประกาศความร่วมมือกับ เอส บี ไอ วี ซี Trade ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ เอส บี ไอ Group เพื่อจัดการบริหารดูแลสินทรัพย์ในองค์กร อย่างเช่น Bitcoin และความร่วมมือตรงนี้มุ่งเน้นไปที่การรับรองการปฏิบัติตามกฎระเบียบและประสิทธิภาพทางด้านภาษีอีกด้วย และนอกจากนี้ Metaplanet ก็ได้ระดมทุนอย่างแข็งขันเลยนะ ผ่านสิทธิ์ในการถือหุ้น โดยที่บริษัทเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะใช้เงินทุนนี้เพื่อลงทุน Bitcoin เพิ่มขึ้นและในโอกาสต่อไปอีกด้วยก็ บริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมาสนใจ Bitcoin ด้วยนะครับผม แล้วคุณล่ะสนใจอีกเปล่า <laughs> แล้วมาเรื่องที่สองนะครับผม WLD หรือ WorldCoin นั่นเองนะครับผม WorldCoin ของ Sam Altman เนี่ยก็หันความสนใจทางด้านเอเชียมากกว่าตลาดยุโรปแล้ว ผู้บริหารก็ได้เน้นย้ำนะครับผมว่าภาคภูมิภาคเอเชียเนี่ยแปซิฟิกและก็ลาตินอเมริการวมทั้งญี่ปุ่น มาเลเซีย และก็อาร์เจนตินาเนี่ยให้การตอบรับเทคโนโลยีของ WorldCoin มากขึ้น โครงการสแกนม่านตาของ WorldCoin ที่แซมอัลแมนเนี่ยเป็นเจ้าของได้รับการเปลี่ยนโฟกัสจากตลาดยุโรปไปเป็นที่ตลาดเอเชียแล้วโฟเบียนโบเบนสไตเนอร์กรรมการผู้จัดการของบริษัทลูกของโครงการยุโรปได้กล่าวในที่ประชุมสุดยอดซิปเมื่อไม่นานมานี้ว่าบริษัทเนี่ยกำลังมุ่งเน้นไปที่ตลาดท้องถิ่นและก็รัฐบาลต่างๆที่เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เขาก็ได้กล่าวกับผู้ฟังในยุโรปว่านี่ไม่ใช่จุดสนใจหลัก แต่บริษัทเนี่ยมองเห็นพลวัตที่ใหญ่กว่าในภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งขับเคลื่อนโดยโอกาสทางธุรกิจมากขึ้นกว่าในพื้นที่นั้นอีก แต่ตอนนี้ WorldCoin เนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบรับความคิดเห็นของทางด้าน Crypto News ณเวลาตอนนี้ ซึ่งโครงการนี้นะผมก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างเครือข่ายสำหรับในการยืนยันบุคคลตัวออนไลน์ผ่านแนวคิด Human Identify การสแกนม่านตาเนี่ยจะทำให้ผู้ใช้มีตัวตนดิจิตอลหรือ World ไอ ดี เพื่อยืนยันอัตลักษณ์และเฉพาะตัวให้พวกเขาเนี่ยอ้างสิทธิ์ถึงสกุลเงินดิจิตอลของ WorldCoin หรือ WLD เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจในโลกที่ยุติธรรมได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมนักวิจารณ์ก็ยังโต้แย้งการสแกนม่านตาของ WorldCoin ทำให้ก่อเกิดความกังวลหลายด้านความเป็นส่วนตัวอย่างรุนแรง พวกเขาเนี่ยกลัวเรื่องของการรวบรวมข้อมูล biometric เนี่ยในระดับใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะทำให้ไปสู่ในการเฝ้าติดตามหรือว่าการขายข้อมูลให้กับบุคคลที่สามด้วย แม้ว่า WorldCoin เนี่ยจะรับรองเรื่องความปลอดภัยในการปกป้องข้อมูลก็ตามแล้ว และในการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลนะครับผม Bodenstein เนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นว่าตลาดภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างเช่นญี่ปุ่นมาเลเซียแล้วก็ละตินอเมริกาอย่างเช่นอาร์เจนตินาตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะยอมรับเทคโนโลยีนี้มากกว่าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและ WorldCoin เนี่ยกำลังทำงานร่วมกับผู้จัดการจำหน่ายเกมชั้นนำเพื่อบูรณาการเทคโนโลยีของ WorldCoin ให้เข้ากับแพลตฟอร์มของพวกเขา และในขณะเดียวกันประเทศต่างๆอย่างยุโรปหลายแห่งอย่างเช่นสเปนฝรั่งเศสเยอรมันและก็โปรตุเกสเนี่ยได้เริ่มทำการสอบสวน WorldCoin กับการตรวจสอบครั้งนี้นะผมมุ่งเน้นไปที่ว่าแนวทางปฏิบัติของบริษัทเนี่ยสอดคล้องกับแนวทางระเบียบของ จี ดี พี อาร์ ที่เข้มงวดในการคุ้มครองข้อมูลของผู้บริโภคในสหภาพยุโรปหรือไม่ ในสหราชอาณาจักรนะผมก็ได้แสดงถึงความกังวลนี้เช่นกัน เริ่มการตรวจสอบดำเนินการของ WorldCoin โดยสอดคล้องหลักการของ จี ดี พี อาร์ ด้วย Bodenstein เนี่ยก็ได้ชี้แจงว่ายุโรปเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานบริษัทอยู่แม้ว่าไม่ใช่จุดหลักก็ตาม แต่ในปีนี้ WorldCoin ก็ได้ขยายกิจการไปยังที่โปแลนด์และออสเตรีย ในขณะที่ดำเนินกิจกรรมนี้ในเยอรมันต่อไปด้วย ซึ่งเขาย้ำให้เห็นว่าความมุ่งมั่นของบริษัทเนี่ยเอาชนะความท้าทายของยุโรปมากกว่าที่จะถอนตัวด้วยซ้ำไปนะ ก็ Worldcoin มันถึงได้ดีดอย่างนี้ไงครับผมราคา Worldcoin อ่ะพุ่งปี๊ดเลย <laughs> ใครที่ไม่มีก็อาจจะไปเก็บก็ได้เนาะอืมแต่เอาเป็นว่าสรุปก็เลยก็คือ Worldcoin เนี่ยก็จะเริ่มทำการเข้ามาในตลาดเอเชียแล้วนะครับผมก็อาจจะมีไทยหนึ่งในนั้นก็ได้นะอืมโอเคก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม